ธกส.ยืนยัน ตรวจสอบสิทธิ์เยียวยาเกษตรกร 800,000 ราย โอนเงินภายในต้นเดือนมิถุนายนนี้แน่นอน ย้ำเกษตรกรรักษาสิทธิ์ อุทธรณ์ไม่เกิน 5 มิถุนายนเท่านั้น สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับ Nan banna meang phetch อีกแล้วนะคะ ต่อนะคะเป็นระยะเวลา 3 เดือนขณะนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยธนาคาร เพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ได้ดำเนินการโอนเงินอย่างต่อเนื่องล่าสุดมีผู้ได้รับเงิน 7.6 ล้านราย โดยเกษตรกรที่ได้รับสิทธินั้นจะ ไม่ซ้ำซ้อนกับมาตรการเราไม่ทิ้งกันและมาตรการช่วยเหลืออื่นๆของภาครัฐ ระหว่างวันที่ 30 ถึง 31 พฤษภาคมธนาคารธกส.เกษตร และสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.จะดำเนินการโครงการเยียวยาเกษตรกรให้แก่กลุ่มเกษตรกร กลุ่มที่ 2 ที่ขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 นี้ โดยเกษตรกรกลุ่มนี้มีประมาณ 1.75 ล้านราย อย่างไรก็ตามยังมีเกษตรกรอีก 8.25 ล้านรายซึ่งอยู่ในกลุ่มผู้มีสิทธิ์รับเงินเยียวยาเกษตรกร 1.57 ล้านราย ที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ส่งรายชื่อให้ ส่งรายชื่อเกษตรกร จะให้ธกส.จ่ายเงินเพิ่ม เมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม 2563 ที่ผ่านมา นายกษาบเงินยวงรองผู้จัดการธนาคาร เพื่อการเกษตรและสหกรณ์ มาอธิบายถึงเรื่องนี้ว่าธกส.อยากจ่ายเงินให้จบเดือน แรกภายในวันที่ 31 พฤษภาคมนี้แต่กระทรวงเกษตร เพิ่งส่งรายชื่อกว่า 800,000 รายมาให้ช่วงสายของวันที่ 29 พฤษภาไม่แน่ใจว่าจะดำเนินการทันหรือไม่เพราะต้องนำรายชื่อทั้งหมดไปตรวจสอบกับ กรมการปกครองก่อนถ้าไม่ทันจะจ่ายให้วันที่ 1 ถึงวันที่ 2 มิถุนาแทนในกลุ่มรายชื่อ เพิ่งส่ง 8.25 แสนรายน่าจะ เป็นล็อตใหญ่งวดสุดท้าย หลังจากนั้นน่าจะเป็นกลุ่มเก็บตกถ้าสามารถโอนเงินเดือนแรก ในกลุ่มนี้ ได้ทันก็ต้นเดือนมิถุนาในช่วงปลายเดือนนี้ก็สามารถโอนเงินกลุ่มที่2ได้ทัน เขายืนยัน นอกจากนี้เกษตรกรผู้ลงทะเบียนรับเงินเยียวยาสามารถตรวจสอบผลการโอนได้ที่ www.เยียวยาเกษตร.com หากติดขัดเรื่องรับเงินเยียวยาหรือไม่เห็นด้วยกับการคัดกรองของระบบขอให้อุทธรณ์ไปยังสำนักงานเกษตรอำเภอจังหวัดนั้นๆได้ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 5 มิถุนายน 2563 ก่อนจะหมดสิทธิ์ได้รับเงิน 5,000 บาท สามารถติดต่อได้ไม่เว้นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่าได้สั่งให้ นายอนันต์สุวรรณรัตน์ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ปรับกระบวนการอุทธรณ์ให้มีความกระชับ ดำเนินการอย่างรวดเร็วเนื่องจากขณะนี้เกษตรกรแจ้งอุทธรณ์สิทธิ์ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยเกษตรกรสามารถตรวจสอบ เงินเยียวยาเกษตรกรได้ที่ www.moac.go.th นะคะ และตรวจสอบสถานะยื่นอุทธรณ์เยียวยาเกษตรกรผ่านเว็บไซต์ www.อุทธรณ์เงินเยียวยาเกษตรกร .com ค่ะ ทั้งนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งตรวจสอบความซ้ำซ้อนอย่างรอบคอบให้เป็นไปตาม มติครม.ผู้ที่ขึ้นและปรับปรุงทะเบียนซึ่งมีคุณสมบัติครบถ้วนจะได้รับเงินเยียวยาเกษตรกรเดือนละ 5,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือนแน่นอน คลิปนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องชาวเกษตรกร ไม่มากก็น้อยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ Nan banna meang phetch ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมมานะคะสวัสดีค่ะ